มีประเทศประชาธิปไตยสักกี่ประเทศครับที่เป็นเหมือนเมืองไทยตอนนี้ ประเทศประชาธิปไตยทั่วๆไปเราก็รู้กันอยู่ว่าถึงเวลาการแข่งขันเลือกตั้ง เขาก็แข่งขันกันเลือกตั้งเสร็จจบ จบก็คือว่าฝ่ายชนะเดินหน้าตั้งรัฐบาล ฝ่ายแพ้ ก็ต้องเป็นฝ่ายค้านเป็นฝ่ายตรวจสอบรัฐบาล เทอมหนึ่งมีสี่ปีครับหลังจากนั้นสี่ปีสู้กันใหม่ ว่าประชาชนจะเลือกรัฐบาลเดิม หรือหรือจะเลือกฝ่ายค้านมาเป็นรัฐบาลกติกาง่ายๆเป็นแบบนี้ครับ แต่ของไทยนี่มันอะไรกันครับเนี่ย เลือกตั้งเสร็จ ฝ่ายชนะตกอยู่ในสภาพถูกตั้งด่าน ถูกขัดขวางสารพัดสารพัน เพื่อไม่ให้ตั้งรัฐบาลหรือตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพื่อให้หัวหน้าพรรคที่ได้สสมากที่สุดเป็นนายกไม่ได้ เจอเข้าแบบนี้ประชาชนก็เวียนหัวเหนื่อยหน่ายสิครับ ตั้งคำถามว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ยประเทศไทย เมื่อวานนี้ มีผู้อาวุโสสองคน ออกมาแสดงความคิดความเห็นที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาถ่ายทอดให้ฟังกัน ให้มันตรงประเด็น คนหนึ่งเป็นผู้อาวุโสทางการเมือง อาจารย์วันมูหะมัด นอปทาหัวหน้าพรรคประชาชาติ ท่านบอกว่าจากการลงพื้นที่พบประชาชนสองสัปดาห์ที่ผ่านมาประชาชนสอบถามว่าเมื่อไรจะจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จ เขารอเห็นรัฐบาลมาแก้ปัญหาของพวกเขา การเลือกตั้งประชาชนสนับสนุนฝ่ายไหนมากที่สุดฝ่ายนั้นควรจะจัดตั้งรัฐบาลให้โอกาสเสียงประชาชน มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ น่าเหนื่อยหน่ายก็เลย เอามาแชร์กันฟังนะครับผมแบงค์สายบันเทิง